เชิญพรสาธุชนทุกท่านวันนี้เราชาวบ้านชุมชนบ้านผาสุกตำบลภูฟ้าอำเภอบ่อเกลือจังหวัดน่านกำลังร่วมด้วยช่วยกันในการสร้าง ห้องน้ำรวมนะห้องน้ำของวัดพระธรรมจาริกบ้านผาสุกตำบลภูฟ้าอำเภอบ่อเกลือจังหวัดน่านซึ่งก็ร่วมด้วยช่วยกันคนละไม้คนละมือนะอาตมาจะชวนทุกท่านได้ ชม นี้ได้ช่วยกันขุดหลุมเสา นะ ทำเสาเหล็กแล้วก็ เทปูนวันนี้เทปูนผลักพื้นนะ ก็จะขึ้นโครงเสานะลำดับต่อไป ขนหินขนทรายออกไป ร่วมด้วยช่วยกัน คนละไม้คนละมือทั้งหญิงทั้งชายทั้งพระทั้งโยม <laughs> ร่วมด้วยช่วยกันนะ
7
7
8
เย้
สุดยอดสุดยอด